เรื่องที่คุณกำลังจะฟังต่อไปนี้ ไม่มีภาพ แต่บางคนบอกว่า ฟังจบแล้ว นอนไม่หลับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าข้างเตียง คืนนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวความเชื่อและอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่ชอบลองของ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ใจกลางกรุงเทพมหานคร กับพี่แมน ชายผู้มีชื่อเสียงในการบูชาวัตถุมงคล ที่ว่ากันว่าแรงเป็นพิเศษ
พี่แมนไม่เหมือนคนอื่น เขาไม่ใช่แค่บูชาเพื่อโชคลาภ แต่เขามักจะทดสอบพลังที่สถิตอยู่ในวัตถุเหล่านั้นเสมอ นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุด
วัตถุมงคลหลักที่พี่แมนบูชา คือกุมารทององค์หนึ่ง ที่ได้มาจากอาจารย์คารวาสผู้เรืองเวททางภาคใต้
กุมารองค์นี้ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนมาก พุทธคุณโดดเด่นด้านการเรียกทรัพย์ แต่ก็มาพร้อมกับอาถรรพ์ที่ต้องดูแลอย่างเคร่งครัด
อาจารย์ได้กำชับว่าต้องหมั่นถวายข้าวปลาอาหาร และที่สำคัญที่สุด ห้ามลบหลู่หรือพูดท้าทายพลังของเขาเป็นอันขาด
พี่แมนบูชามาหลายปี กิจการรุ่งเรือง จนกระทั่งความเคยชินและความมั่นใจทำให้เขาลืมความเกรงใจไป
เมื่อเดือนก่อน พี่แมนรู้สึกว่ากุมารทองเริ่มทำงานช้าลง หรืออาจจะเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัว แต่เขาก็คิดที่จะลองวิชา
ในคืนวันพระข้างแรม พี่แมนไม่ได้ถวายอาหารเย็นตามปกติ เขาเดินไปที่หิ้ง และกล่าววาจาท้าทาย
ถ้าแน่จริง ถ้ามีอิทธิฤทธิ์อย่างที่ร่ำลือ คืนนี้พิสูจน์ให้ฉันเห็นหน่อยสิ
เขาทิ้งคำท้าไว้เช่นนั้น และเข้านอน โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำนั้นได้ปลุกเอาความโกรธของวิญญาณเด็กขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ตีหนึ่งกว่าๆ พี่แมนสะดุ้งตื่น อากาศในห้องเย็นเยือกผิดปกติ ทั้งที่เขาเปิดแอร์ไว้ที่อุณหภูมิปกติ
เขาพยายามข่มตาหลับ แต่ความรู้สึกถูกจ้องมอง มันรุนแรงจนทนไม่ไหว เหมือนมีใครยืนอยู่ปลายเตียง
พี่แมนหันไปดู แน่นอนว่าไม่มีใคร แต่กลิ่น กลิ่นเหม็นสาบคล้ายดอกไม้ที่กำลังจะเน่า ลอยคละคลุ้งมาจากทางหิ้งบูชา
เขาคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว แต่ความทิฐิก็ยังสั่งให้เขาอยู่เฉยๆ มันอาจจะแค่ลมพัด
แต่หลังจากนั้น เหตุการณ์ก็เริ่มชัดเจนและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงแรกที่เขาได้ยิน คือเสียงกระซิบ เป็นเสียงเด็กเล็กๆ เรียกชื่อเขาเบาๆ อยู่ข้างหู เขาผุดลุกขึ้นนั่ง เปิดไฟทันที ความมืดหายไป แต่เสียงกระซิบนั้นกลับไม่ได้หายไปตามแสง
พี่แมนเดินไปที่ประตูห้องนอนและล็อกกลอนอย่างแน่นหนา นี่คืออพาร์ตเมนต์ชั้น สิบห้า ไม่น่าจะมีใครเข้ามาได้ แต่ทันทีที่เขาล็อกประตูเสร็จ เขาก็ได้ยินเสียง กุก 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 มาจากด้านหลัง
มันเป็นเสียงลูกแก้วที่กำลังกลิ้งเล่นอยู่บนพื้นไม้ปาเก้ในห้องนอนของเขา
พี่แมนไม่เคยมีของเล่นเด็กแบบนี้ในห้อง เขาจ้องมองลูกแก้วเม็ดนั้น แล้วความจริงก็กระแทกเข้าที่ใบหน้าเขา
เขาเริ่มท่องบทสวดที่จำได้ บทสวดอัญเชิญพุทธคุณ เพื่อขับไล่สิ่งไม่เป็นมงคล แต่มันไม่ช่วยเลย
ลูกแก้วนั้นกลิ้งกลับมา ชนเข้าที่เท้าเขาซ้ำๆ ราวกับเป็นการล้อเล่นที่น่ากลัวที่สุด
สิ่งที่ทำลายความเข้มแข็งของพี่แมนทั้งหมด คือเสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะของเด็กชายที่ดังมาจากทุกทิศทางในห้องเล็กๆนั้น มันไม่ใช่เสียงสนุกสนาน แต่มันคือเสียงความโกรธที่พุ่งออกมา
พี่แมนนึกถึงคำของอาจารย์ว่าห้ามลบหลู่ และเขากำลังเผชิญหน้ากับผลที่ตามมาโดยตรง
เขามองไปยังประตู เขาอยากจะหนีออกจากห้องให้เร็วที่สุด แต่ดูเหมือนมีบางอย่างกำลังรั้งเขาไว้
แล้วความเย็นยะเยือกก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เขาเห็นเงาตะคุ่ม ร่างเด็กตัวเล็กๆ ยืนอยู่ตรงกลางห้อง
เงาเด็กนั้นไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนมอง และการจ้องมองนั้น มันเต็มไปด้วยพลังงานที่ต้องการทำลาย พี่แมนรู้ตัวทันทีว่า นี่คือผลของการลองของ เขาได้ท้าทายอำนาจที่มองไม่เห็น และไม่มีทางชนะ
เขาพยายามรวบรวมสติ และเริ่มทำสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรก คือการขอขมา
พี่แมนจุดธูปสามดอก แล้วเริ่มกล่าวขอโทษด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
เขากล่าวว่า ลูกขอขมาที่ได้ล่วงเกินท่าน ได้ลองดีในอำนาจของท่าน ลูกสำนึกผิดแล้ว
เขากล่าวขอขมาซ้ำๆ พร้อมทั้งสัญญาจะดูแลบูชาอย่างดี จะไม่ขาดตกบกพร่องเรื่องอาหารและน้ำอีกต่อไป
ทันทีที่กล่าวจบ ความกดดันที่หนักอึ้งในห้องก็หายไป ราวกับมีใครเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นเข้ามาทันที
อุณหภูมิในห้องกลับสู่สภาพปกติ ลูกแก้วที่เคยกลิ้งไปมา ก็หายไปอย่างลึกลับ เหลือเพียงความเงียบและธูปที่ไหม้ไปครึ่งดอก
เช้าวันรุ่งขึ้น พี่แมนรีบจัดเครื่องสังเวยชุดใหญ่ ไปถวายที่หิ้งบูชาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยทำมา
เขาไม่เคยเอ่ยปากลองของอีกเลย ความกลัวในคืนนั้น เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม
ของพวกนี้มีพลังงานของตัวเอง ไม่ว่าจะเรียกมันว่า พุทธคุณ หรืออาถรรพ์ก็ตาม
กฎของการบูชาคือความเคารพ และเมื่อความเคารพหายไป พลังงานที่เคยเป็นมิตร ก็จะกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุด
จำไว้ให้ดีนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และไม่ควรท้าทายพลังที่เราไม่เข้าใจ
ก่อนที่เราจะจบบทสนทนา เรามาตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน เพื่อขอความศักดิ์สิทธิ์และปกป้องคุ้มครองตัวเรา